เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเชียงราย จังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเป็นอย่างมาก อาทิเช่น ไร่บุญรอด ไร่ชาฉุยฟง ดอยตุง ภูชี้ฟ้า และวัดร่องขุ่น แต่สำหรับวันนี้เราจะขอแนะนำสถานที่หนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กัน นั่นก็คือ บ้านดำ หากคุณมีโอกาสได้ผ่านมาเที่ยวแถวจังหวัดเชียงราย ขอแนะนำสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาด คือ บ้านดำ หรือพิพิธภัณฑ์บ้านดำ ตั้งอยู่ที่ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี หรือที่คนในท้องถิ่นเรียกกันว่า บ้านดำนางแล เป็นบ้านส่วนบุคคล ภายในบริเวณบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้ บรรยากาศร่มเย็นสบาย ตัวบ้านจะมีทั้งหมด สามสิบหก หลัง ในพื้นที่ สามสิบเก้า ไร่ แบ่งออกเป็น สาม เจเนอเรชัน คือ เจเนอเรชันไม้ ไม้ผสมปูน แล้วก็เป็นบ้านคอนกรีต คอนเซปต์ทั้งหมดก็เป็นงานสถาปัตยกรรมที่ศิลปินออกแบบสร้างสรรค์ด้วยตัวเอง ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากล้านช้าง ล้านนา และสุวรรณภูมิทั้งหมด บ้านแต่ละหลังก็จะมีคอนเซปต์และความน่าสนใจที่ต่างกันออกไป ซึ่งได้ทำการสร้างมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี เป็นผู้คิดและออกแบบเองว่าจะสร้างแบบไหน ทำให้เป็นเอกลักษณ์ โดยการทาบ้านทั้งหมดเป็นสีดำ ประดับตกแต่งด้วยไม้แกะสลัก เขาควาย และหนังสัตว์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งหลังที่ยังสร้างไม่เสร็จ คือพิพิธภัณฑ์ที่ใช้แสดงผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ถูกสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง มีลวดลายแกะสลักที่สวยงาม นับว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการถ่ายทอดความเป็นตัวตนของศิลปิน ผ่านผลงานที่มีเอกลักษณ์ และมีศิลปะแบบล้านนาที่ทรงคุณค่า และควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้อย่างยิ่ง ด้วยความที่ยังไม่ได้เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่ ดังนั้นบุคคลทั่วไปสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ แต่ไม่สามารถเข้าชมภายในบ้านบางหลังได้ ส่วนการเดินทางจะไปบ้านดำนั้นง่ายนิดเดียว เดินทางโดยใช้ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงไปทางแม่สาย ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายไปประมาณ สาม กิโลเมตร ถึงหมู่บ้านนางแล ให้สังเกตซ้ายมือจะเป็นบริษัทเสริมสุข หรือบริษัทเป๊ปซี่ จากนั้นจะเห็นทางเข้าด้านซ้ายมือให้เลี้ยวไปตามเส้นทาง จากทางเข้าถึงบ้านดำประมาณ สามร้อย เมตร